จี พี เอส Motorsport
วันนี้เรานำเอาภาพความมันของการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรายการ True Vision Bobby Hunter Super One Race สองพันสิบห้า เปิดเกมสนามแรกที่จันทบุรี Speed Festival ที่จัดโดยบ๊อบบี้สุทธิลักษณ์บุญเจริญที่ก้าวขึ้นมาจากนักแข่งรถมืออาชีพที่พูดเสมอว่าผมจัดงานแข่งให้กับทุกคนได้มาแข่งรถได้มาสนุกกันในงานที่ผมตั้งใจให้เกิดขึ้นเพื่อเพื่อนๆนักแข่งทุกคน มาฝากท่านผู้ชมในช่วงวันหยุดยาวของเทศกาลสงกรานต์ถ้ากลัวเปียกน้ำก็นั่งดูการแข่งขันกันที่บ้านเฝ้าหน้าจอทีวีเนี่ยแหละค่ะสนุกปลอดภัยไร้กังวลสุทธิลักษณ์บุญเจริญพร้อมประกาศเดินหน้าจัดการแข่งขันต่อเนื่องเป็นปีที่สอง
Jump around, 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 jump around. Come on guys, get on down. It's not the time to fool. Come on girls, stop sitting down. Make a move and jump. Come on guys, get on down. It's not the time to fool. Come on girls, stop sitting down. Make a move and jump. Jump around, come on guys, get on down. It's not the time to fool around. Come on girls, stop sitting down. Make a move and jump around. Jump around, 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 jump around.
Come on, guys, get on down. It's not the time to fool around. Come on, girls, stop sitting down. Make a move and jump around. Come on, guys, get on down. It's not the time to fool around. Come on, girls, stop sitting down. Make a move and jump around. Jump around, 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 jump around. Come on, guys, get on down. It's not the time to fool. Come on, girls, stop sitting down. Make a move and jump. Come on, guys, get on down. It's not the time to fool. Come on, girls, stop sitting down. Make a move and jump.
เปิดฉากสนามแรกสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยสนามแรกเปิดฉากการแข่งขันกันที่จังหวัดจันทบุรี กับสนามการแข่งขันเฉพาะกิจ สนามหน้าอบจจันทบุรี จันทบุรีสปีดเฟสติวัล ครั้งแรกกับการจัดการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบในจังหวัดจันทบุรี และอีกสี่สนามที่จะตระเวนจัดการแข่งขันไปทั่วประเทศ โดยสนามที่สองจัดกันที่สนามช้างเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันที่ สามถึงห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา ส่วนสนามอื่นๆ มีดังนี้ค่ะ สนามที่สาม สนามเฉพาะกิจสมุทรปราการสตรีทเซอร์กิต หนึ่งถึงสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สนามที่สี่ สนามช้างเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ สิบถึงสิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และสนามที่ห้า สระแก้ว หรือนครราชสีมา สี่
Make a move and jump around. Come on, guys, get on down. It's not the time to fool around. Come on, girls, stop sitting down. Make a move and jump around. Jump around, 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 jump around.
Come on, guys, get on down. It's not the time to fool around. Come on, girls, stop sitting down. Make a move and jump around. Come on, guys, get on down. It's not the time to fool around. Come on, girls, stop sitting down. Make a move and jump around. Jump around, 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 jump around. Come on, guys, get on down. It's not the time to fool. Come on, girls, stop sitting down. Make a move and jump. Come on, guys, get on down. It's not the time to fool. Come on, girls, stop sitting down.
ในโอกาส หน้า เรามา ติดตามกันต่อกับการแข่งขันสนามต่อไป
Make a move and jump.
หรือสนามสองของรายการที่ย้ายไปดวลความเร็วกันที่สนามช้างบุรีรัมย์แต่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ มาถึงช่วงท้ายของรายการกับของสมนาคุณ รับไปเลย กระเป๋าใส่สัมภาระเดินทางท่องเที่ยว โดยเฉพาะวันหยุดยาวช่วงปีใหม่ไทย หรือสงกรานต์แบบนี้ จากค่ารถยนต์เบนซ์เพียงห้าสายเท่านั้นหลังจบรายการ ด้วยการพิมพ์ชื่อที่อยู่ที่เราสามารถส่งไปรษณีย์ไปถึงตัวท่าน แล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง เราขอสงวนสิทธิ์เฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นค่ะ